สวัสดีครับ วัยรุ่นเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหา VCRUNTIME140-1 เข้า GTA V ไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ MSVCP 140 เหมือนกัน รหัสเดียวกันนะครับผม เลขเดียวกันนะครับ แต่รหัสข้างหน้าไม่เหมือนกันนะครับ วิธีแก้เนี่ยค่อนข้างจะง่ายมากนะครับผม ก็คือเราไม่ต้องโหลดไฟล์นะครับ แต่เราโหลดโปรแกรมที่มันมีไฟล์ให้พร้อมนะครับ นั่นก็คือ Microsoft Runtime นั่นเองนะครับผม ก็คือเว็บนี้นะครับ ให้เราเข้าเว็บนี้นะครับ มันเป็น C บวกบวก Runtime All in One ครับ วิธีง่ายๆครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม จากนั้นครับเลือกอันไหนก็ได้ แต่ผมแนะนำเลือกฮอลแลนด์นะครับ พอเลือกเสร็จมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นข้างบนนะครับ มา เปิดนะครับ เสร็จแล้วทำไงครับ แตกไฟล์เลยนะครับผม จากนั้นก็เข้าไปครับ จากนั้นครับกดตรงแบตนี้ก่อน install all นะครับ กดตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับ ถ้ามันขึ้นเป็นเหมือนสีฟ้าๆนะครับให้กด more info แล้วก็กด run away นะครับ แค่นี้ครับก็เรียบร้อย อันเสร็จสิ้นนะครับ มันก็จะลงทุกเวอร์ชั่นให้นะครับ ปัญหานี้ผมจะต้องบอกสาเหตุว่ามันง่ายๆก็คือ คุณกำลังซื้อคอมใหม่แล้วมันยังไม่มีโปรแกรมลงให้นะครับ อย่างเช่นคนที่ประกอบคอมใหม่เงี้ยเพิ่งลง Windows เสร็จใหม่เงี้ยแล้วไม่ได้ลงตรงนี้นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นอย่างนี้แล้วครับนะเราก็ลงแค่ตรงนี้แล้วก็เรียบร้อยครับก็เสร็จแล้ว คุณก็เข้าเกมได้อย่างสบายนะครับอ่ะผมลองเข้า Odyssey ให้ดูมันก็เข้าได้แล้วนะครับอ่ะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป ปิดก่อน สรุปมันเด้งหน้านี้ก็คือเข้าได้นะครับอ่ะจบแค่นี้พอนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็โชคดี บ๊ายบาย